สวัสดีครับอ่ะมามาพบกับตามใจพีมเนาะก็วันนี้เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อที่ว่าเริ่มต้นอย่างไรกับการทำ YouTube นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเป็นอ่าสองสามช่อง เนาะช่องแรกก็คือช่องบ้านตามใจพีมนะครับผมจะลงหลังจากที่ลงเวทีตอนตอนจะได้รับชมทีคือวันพรุ่งนี้ นะครับผมสองช่องที่สองก็คือบ้านรองตามใจพีม นะครับผมแต่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนเป็น พี่พิมพ์สอนทำ YouTube นะครับผมโดยการจะเอาเอาช่องเนี้ยเป็นช่องรองก็เป็นช่องช่องที่จะมาทำต่อนะครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพี่พิมพ์สอนทำ YouTube เนาะโอเค ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอคนละหนึ่ง love หนึ่งคอมเมนต์นะครับผม เพื่อจะ ได้ทำ อี พี ต่อไปก็คือ อี พี แรกเนาะ เราก็จะมาพูดว่า ทำ YouTube ตาทำ YouTube อย่างไร นะครับผม อ่าก่อนอื่นเลยเนาะก็ขอพูดเบื้องต้นก่อนว่า อ่าถามถามตัวเองก่อนว่าเราชอบทำอะไรนะครับผมอย่างเช่นอ่า ยกตัวอย่างนะครับผมว่าผมเนี่ยชอบเล่นเกมนะครับผมก็คือเราก็จะต้องมีมีพื้นฐาน basic คือกลุ่มที่เกี่ยวกับเกมโดยตรงเช่นเกม Steam เกมออนไลน์เกมออฟไลน์วิธีการแก้ไขเบื้องต้นเมื่อเกมเข้าไม่ได้เล่นไม่ได้ เราต้องมีพื้นฐาน basic ตรงนี้หลักๆนะครับผมสองนะครับผมก็คือเราต้องมีกลุ่มที่มา stream ด้วยกันเช่นถ้าเกิดว่าเล่นออนไลน์เนี่ยทำยังไงอะไรยังไง เนาะ stream ร่วมกัน เข้ากันได้ไหมไปกันได้ไหมอันนี้คือ basic พื้นฐานนะครับผมก็คือหลักๆนะครับผมอ่ะสองเนาะ เราจะมาตั้งชื่อกันก่อนชื่อของคุณที่จะจะเอามาใช้เนี่ยเอามาใช้ในการทำ YouTube อ่าเอาให้มัน ว่าไงอ่ะมาต่อกัน ก็คือเรามาตั้งชื่ออ่ะสมมุติว่าผมยกตัวอย่างนะว่า พีม Channel พีม Channel เกี่ยวกับอะไรบ้าง พีมก็คือชื่อชื่อเรา Channel ก็คือช่องช่องพีม ช่องเกี่ยวกับพีมอ่ะ อันนี้คือเราก็ทำอ่ะไม่ว่าจะเป็นสายท่องเที่ยวสายกิจกรรมสายกินสายรีวิวทุกอย่างที่เราสามารถนำมาปรับปรุง อ่าเอามาใช้เอามาทำเองสอนปลูกต้นไม้สอนทำ อ่าเกี่ยวกับ การทดลองเกี่ยวกับการเรียนเกี่ยวกับ การสอนพื้นฐานอะไรก็ได้นะครับผมหลักๆคืออันนี้คือเกี่ยวกับช่องของเราเราต้องค้นหาตัวเองให้เจออย่างผมตัวผมเนี่ย ตอนแรกๆผมก็ค้นหาตัวเองไม่เจอว่าผมอยากจะทำเกี่ยวกับอะไรผมอยากทำเกี่ยวกับ ผมอยากทำเกี่ยวกับ เกม ผมจะไปทางเกมก็คือผมจะตั้งตอนแรกอ่ะผมตั้งชื่อว่าพิมพ์ Channel พิมพ์ Channel เสร็จปุ๊บอ่ะมันมันไม่ไม่ไม่ปัง ไม่มีใครรู้จักพิมพ์ Channel สักคน ก็เลยไป พิมพ์เกมมิ่งอ่ะพิมพ์เกมมิ่งเนี่ยได้สักระยะหนึ่ง ก็เจอปัญหา เจอปัญหาเสร็จปุ๊บ ไม่มีใครรู้จักพิมพ์ Channel ไม่ไม่ไม่มีใครรู้จักพิมพ์ตามใจพิมพ์เลยไอ้พิมพ์เกมมิ่งเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น พีมตามใจพีมซะ ตามใจพีมก็คือตามใจตามใจผมอะอะไรก็ได้เกี่ยวกับตามใจผม ก็พอพอสักพักก็ เราก็มามาทำเกี่ยวกับการ cover การเล่นเกม กินเที่ยว เราก็สามารถทำได้ เพราะมันเกี่ยวกับเราไงอ่าโอเค ต่อมานะครับผม พอเราเรา ตั้งชื่อช่องแล้ว เราค้นหาตัวเองเจอแล้วนะครับผม เราเรารู้เลยว่าเราควรทำอะไรก่อน อ่ะ Gmail ยืนยันตนสองขั้น ยืนยันตนของสองขั้นตอนเนี่ย ก็คือเราต้องมีซิมการ์ด ซิมการ์ดก็คือที่เราใช้ลงทะเบียนเบอร์ของเรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอเค ว่ากันไป แล้วก็มันก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันมา ให้คุณยืนยันตนสองขั้นตอน เวลาที่ เวลาที่มีใครเข้ามาเข้ามาใช้ของเราเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนว่า เฮ้ย มีคนเข้ามา ใช้ Gmail ของเรา ใช่คุณหรือเปล่า ก็ถ้าไม่ใช่ก็กดว่าไม่ใช่ฉัน เขาก็จะดีดดีดไอ้ตัวนั้นออกเนาะ อ่ะ ต่อนะ ก็คือพอเราเข้าไปในบ้านใช่ไหม สมมุติว่าเรายืนยันยืนยันตนสองขั้นตอนเสร็จปุ๊บ หลักๆคือ ทุกคนจะไปโฟกัสที่คนติดตาม คือตอนนี้มันมีอยู่สองอย่าง คือที่คุณจะต้องทำก็คือ คนติดตาม subscribe อันนั้นคือหนึ่ง ที่คุณจะต้องหาให้เจอ สองคือ ชั่วโมงการการทำชั่วโมงของ YouTube ต้องทำให้ได้อย่างน้อย สี่พัน ชั่วโมง ถึงจะเปิดสร้างรายได้ของ YouTube ทุกคนมักจะหลักๆจะไปโฟกัสที่ คนติดตามมากกว่ามากกว่า YouTube นะคนคนคนมากกว่ามักจะไปโฟกัสที่เฮ้ยฉันต้องได้มากกว่ามากกว่า หนึ่งพัน สิ ก็ไปหา จนทำให้เราเสียเวลากับการกับการ ทำคลิป แล้วก็ไปไปไปเพ่งที่ไปไป เร่งที่คนติดตามมากกว่า แต่ใจความสำคัญคือเราต้องหาชั่วโมง YouTube ก่อนก็คือเราต้องทำให้ได้ สี่พัน ชั่วโมง ก่อนแล้วค่อยมาเอาคนติดตาม อ่ะหลักๆเลยพอเราทำคลิปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการไลฟ์สดการไลฟ์สดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญคือส่วนหนึ่งคือทำให้หนึ่งคือเราต้อง เราต้องรู้จักเราจะมีคนรู้จักมากขึ้นอ่านั่นคือหนึ่ง สองคือคลิปสามคือการไปหาเพื่อนก็คือสมมุติว่าเราไปเราเราเราคือบ้านบ้าน A เราไปรู้จักกับบ้าน B เราไปรู้จักกับ C E F G จนถึง Z เราไปรู้จัก A ถึง Z แล้ว เราไปรู้จัก B ถึง Z แล้ว พอเวลาเราได้สดปุ๊บ มีการแจ้งเตือนเข้ามา B ถึง Z เนี่ย ก็จะ B B C D E F G ก็จะมาหาเรา อาจจะ สิบ คน ยี่สิบ คนขึ้นไป พอเวลาที่เราเราทำงานตรงเนี้ย เขาก็จะรู้จักเรามากขึ้น พูดคุย เอาถามสารทุกข์สุขดิบ พาไปเที่ยว พาไปดูกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ นั่นคือใจความสำคัญที่ที่เราจะต้องแบบต้องทำ การที่เราจะทำ YouTube เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราทำคนเดียวได้นะ เราจะต้องมีเพื่อน มีพันธมิตรที่เชื่อใจและไว้ใจ พอเราเราทำงานเสร็จปุ๊บ อาจจะสร้างมาเป็นกลุ่ม อันนี้คือเดี๋ยวผมจะไปพูดถึง StreamYard อีกทีใน อี พี ที่สองนะครับผมก็คือ อี พี เนี้ยเราจะมาพูดว่าเราจะมาพูดเริ่มเริ่มต้นก่อน พอเราได้เพื่อนเราได้มิตรภาพทุกครั้งที่เราทำคลิปที่เขาทำที่เราทำคลิปแล้วเขาก็เข้ามาดูเราเขาเข้ามาคอมเมนต์เราอ่ะต่อมาก็คือเวลาที่เราเขาลงคลิปเขาไลฟ์สดเราก็สามารถไปหาเขาได้ต่อ นั่นคือการการที่นายนาย A ก็จะไปหานายอ่าคุณ B คุณ C คุณ E คุณ F คุณ G ไปหาเขาเรื่อยๆ จนมันก็จะเกิดเป็นมิตรภาพ แล้วก็จะมีกอไก่ขอไข่งองูคอควายทุกคนก็จะมาหาเรา และต่อไปพอเวลาเราทำคลิป ก็จะมีการเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น สิ่งสำคัญคือที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องใจแลกใจ เราต้องไปหาเพื่อน เราต้องให้ใจเพื่อน ไปหาเพื่อนก่อน เราไม่จำเป็นต้องให้เขามาหาเรา เราไปหาเขาโดยที่ไม่ต้องให้เขาเชิญ ไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยฉันไปหาคุณเลยนะ สิ่งสำคัญคือการที่เราไม่ทวงบุญคุณ การที่เราไม่หวังผล การที่เราไม่คิดอคติ นี่คือสิ่งสำคัญในการทำ YouTube เมื่อไหร่ที่คุณเดินเดินอาชีพเดียวกันในการทำ YouTube เนี่ยอ่ามันจะเป็นอะไรที่ที่ที่แบบคาดหวังเนาะเราอย่าไปคาดหวังตรงนั้นนะครับผมนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมจะเพิ่มเติมไปเสริมเติมใส่ไข่ไปให้ พอหลักๆเสร็จปุ๊บ ขอให้คุณจำไว้ว่าอาชีพ YouTube เนี่ย ถ้าคุณอยากจะได้ยอดวิวยอดติดตาม คุณก็แค่ทำ one shot one shot คุณถ่ายสามคลิปสามคลิปเนี่ย คุณทำสามคลิปเสร็จปุ๊บสามคลิปอ่าตอนเช้าคุณทำสามคลิปไว้ ถัดจากนั้นแปดชั่วโมง สมมติว่าคุณลงลงตอนแปดโมง อีกประมาณแปดโมงอีกแปดชั่วโมงถัดไป เมื่อถึงตอนสี่โมงคุณก็ลงอีกสามคลิป จะทำให้มีคนเนี่ยเข้ามาดูเรามากขึ้น การที่จะได้คนติดตาม จะอยู่ที่ ความสนใจของคลิปนั้น เช่นคุณถ่ายเกี่ยวกับ น้องแมว เกี่ยวกับน้องแมวสามคลิปอ่ะน้องแมวเล่น น้องแมวซน น้องแมววิ่ง น้องแมวแบบเล่นกัน สามคลิป คุณลงเลย สิ่งสำคัญคือตรงนี้ ข้อความการติดต่อ subscribe ติดตาม อ่า แล้วก็กระดิ่ง ไอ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 ตัวที่แฮชแท็กไอ contact ที่สามารถติดต่อเราได้ แล้วก็ มีแฮชแท็กคือแมว ลูกแมว น้องแมวเล่นกัน อ่ะสัตว์เลี้ยงอ่ะว่ากันไป แล้วก็เป็นชื่อช่องของเราเป็นการแฮชแท็ก นี่คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องใส่เสมอ โอเคสำหรับวันนี้ตามใจพีมก็จะมาพูดในหลักๆของการทำ YouTube เพียง เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมมีเวลาจะ สอนในการไลฟ์สดต่อ ในการขึ้น StreamYard ในการขึ้น Prism Live ในการขึ้น Prism Live นี่คือจะขึ้นมาจะเป็น อี พี ที่สองที่สามที่สี่ หลักๆคือจะขึ้นของ YouTube ให้ดูก่อน แล้วจะไปขึ้นของ อ่า อ่า StreamYard ก็ต่อจากนั้นนะครับผม และจะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป โอเคสำหรับวันนี้ก็คือตาม จี พี ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมก็คือถ้า ชอบอะไรยังไงก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ขอคอมขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็คือหลักๆในการทำ YouTube ในการเริ่มต้นทำ YouTube ผมคิดว่าทุกคนคงจะมีมีในใจนะว่าถ้าจะทำ YouTube เริ่มต้นที่อะไรบ้างอ่ะหลักๆผมก็ลืมลืมเพิ่มเติมไป มือถือหนึ่งเครื่อง ที่สามารถใช้เน็ตใช้ Wi-Fi ได้ นั่นคือหนึ่งเครื่องละหนึ่งอย่างที่คุณจะต้องมีสองซิมการ์ดที่จะต้องใช้งานในการทำ YouTube เนี่ยสำคัญนะเบอร์โทรสำคัญนะ สามคือ Gmail ที่สมัคร ผมสมมุติว่า ชื่อมาแล้วกันอ่ะ ต้นไม้ Channel ต้นไม้ Channel อ่ะเกี่ยวกับต้นไม้ ก็เอาเกี่ยวกับต้นไม้มามามาตั้งชื่อต้นไม้ที่มันสูงใหญ่เนาะโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผม ไว้เราเจอกันใน อี พี สองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ